เอาละครับ สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปเกมอน Scarlet Violet ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิป Battle แล้วนะฮะ นี่ก็จะเป็นภาค Violet นะครับ คือผมเล่นมาทั้ง 2 ภาคแหละนะครับ หลังจากเล่นภาค Scarlet เสร็จปุ๊บ ผมก็ไปเล่นภาค Violet ต่อนะฮะ แล้วก็เล่นแบบลึกๆหน่อยครับ ก็ใช้เวลานะฮะ แล้วก็มาปั้นทีม วันนี้นะครับผมก็มีทีมที่เรียกว่า buff มานะครับ เป็นทีมหิมะนะครับ นี่หิมะตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้นะฮะหมายถึงว่าในทีมผมจะเป็นทีมหิมะ ซึ่งหิมะเนี่ยก็จะเป็นพวกลูกเห็บนะครับ แต่ลูกเห็บเกมนี้ gen เนี้ยมันไม่มีแล้ว มันเป็นหิมะเป็น snow เลย จะทำให้โปเกมอนประเภทน้ำแข็งเนี่ยพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 50% ก็เลยอยากลองเล่นนะครับ ผมก็เลยไปลองเล่นในโปเกมอน Showdown มาแล้ว ก็คิดว่าน่าจะโอเคแหละ แล้วก็ปั้นทีมมาเล่นแบบทีมจริงนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ได้ต้นแบบมาจากคนญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับ ก็เลยเอามาลองเล่นแล้วก็ลองปรับ EV ปรับอะไรดูนะครับ มาผมเพิ่งแพ้มาครับ นี่ก็อยู่ที่ rank 9ครับ ผมคิดว่า Master จะถึงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอ่ะทีมผมก็จะมีกาเบียครับ กาเบียติด Choice Band นะครับ มีโรตอม frost นะครับติดแอสโซเวสแล้วก็มีกิโลนะครับติดโฟกัสแซนแล้วก็มีโกลเด้นโกนะครับติด ไลโอฟนะครับวินดี้ติดสตับเบอรี่นะครับ แล้วก็มียูกิโนครับติดเบอร์รี่กันเหล็กนะฮะนี่คือไอเทมที่ผมติดเอาไว้ แต่คือเล่นเพราะจะฮอปน้ำแข็งแหละ นี่คือ gen เนี้ยแม่งปั้น EV โคตรยาก มา โอ้โห จะ Trick Room ไหมเนี่ย เขามีเนี่ยชื่ออะไรยีราฟชื่อคิริริกิไอ้นั่นมันชื่อแรกชื่อสองจำได้นิคินคิริสักอย่าง อนาฮิเลฟแม่งต่อสู้ด้วยเราจะเล่นน้ำแข็งได้หรือเปล่าผมคิดว่าเขาน่าจะเล่น Trick Room นะซึ่งเขารู้ว่าทีมผมแพ้ไฟเพราะทีมผมมันแพ้ไฟประมาณ3ตัวนะครับ ก็จะมีทั้งเหล็กมีน้ำแข็งคิดว่าโอกาสเขาจะ Trick Room นั้นมีสูงมาก ถ้าอย่างนั้นผมอ่ะงั้นผมลงคู่น้ำแข็งเลยแล้วกันเนาะ จริงๆมันก็ค่อนข้างห้ามลงนะแต่ผมอยากลงเพราะอยากโชว์ <laughs> ถือว่าเป็นคอนเซปต์แรกที่ผมจะนำเสนอ มันกำ priority อ่ะเอากาเบียมาแล้วกัน อ่ะแล้วก็นก ไป แต่ว่าภาคนี้ยากตรงที่เทอร่า เอาเทอร่าให้มันเป็นธาตุที่ต้องการอ่ะมัน การหาอะไรเงี้ย อีกอย่างหนึ่งตอนเราเดาอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันก็เดายากด้วยมันท่าอะไรวะ บางทีเจอตัวที่ไม่คุ้นอ่ะแบบนอก meta มันเดายาก เอาวะ มาดิเอาละ มัน Trick Room ไม่แน่แต่มันจะชกใครหรือมันจะเปลี่ยนตัวก็ไม่รู้อ่ะ วิสาไปเลย เปลี่ยนแดดมา โอ้โหใช้นี่หมดเลย มา ผมมั่นใจว่ามัน Trick Room แต่ผมก็คาดหวังว่ามันจะต้องติดแข็งและต้องโดน รู้แหละว่ามันจะต้องเปลี่ยนเป็นแดดเนี่ย เมื่อกี้เกือบ Aura Veil แล้วเนี่ยปีศาจโดนไหม ตบได้ตัวเดียว แข็งไหมแข็งไหมแข็งไหมโอ้ยมันเป็นไฟอะลืมไปอ่ะโดนคู่ แข็งหน่อยแข็งหน่อยกิ้งกิ้งกิ้ง ติด เอาละ ตอนนี้มันก็จะสแปมแล้ว ผมเอาอันนี้เปลี่ยนตัวก่อน Protect ก่อนรอบหนึ่งผมว่ามันต้องลุมตีไปที่ยูกิโนแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นกาเบียนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ Discharge เอาก็ได้ อย่างน้อยลงมาตัดเลือดไม่ให้มัน Eruption ก็ยังดี กาเบียส ใส่ใครน่าใส่เตาแหละ โอตัสนี่แม่งเก่งทุกยุคทุกสมัยจริงพืชเหรอ อ้าวชิบหายผมนึกว่าไฟ เพราะบางทีมันเล่นไฟ แบบมัน spam Eruption รัวๆ Solar Beam เอาเจ๊งครับอย่างนี้เจ๊งแต่ผมติด Assault Vest มานะผมไม่น่าจะ เป็นอะไรมั้ง ยิง beam นะครับ นี่ beam จากข้างหน้าเนี่ยปกติ beam จากข้างบน ไม่เป็นไรรับได้ Hyper Voice โอ้โอ้ โอ้รับได้รับได้ Discharge ครับ เอาละขอทากันหน่อยไหม กิ๊ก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 นั่นแหละ อีกตัวไหม สวย ช้าก็ช้าไปเลยงั้นเอาเป็น Rock Slide แล้วกันมันต้องคิดว่าผมต้องเปลี่ยนตัวแน่ๆเลยอ่ะอันที่ใช้ที Eruption Hyper Voice คนเดียวด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย31เฮ้ยใครหลบได้ ใครหลบได้ โอ้ มา ถ้า Earthquake ไปกี่ติดพืช อัพ Protect ก่อนหนึ่ง turn มา โอ้เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากเราไม่รู้ว่ามันติดชา Hyper Voice ป่ะ ติดชาคู่ เสียดายแอบเสียดาย เหลืออะไรเหลืออะไรที่รูมเหลืออะไร ที่รูมเธอสุดท้ายโอลาเวล โดนไฟตายมาวะเนี่ยอีรับท่านเลือกแค่นั้นนะบอกว่ามีท่าไฟท่าเดียวเหรอ เอ้าไอเราก็ต้องมี Heat Wave เอาไอ้นั่นติดชา ขอบคุณนะโรตอมทิ้งไว้แบบเยอะมากๆเลยอ่ะ กลางครับบาเลทั้งสองด้าน หาไว้ นี่เนี่ยไม่ตายอีก ที่ดูกลับมาเป็นปกติ สแลนนี้แล้วก็ วิสาโอริโอไป อ่ะสองตัวอะไรตัวท้าย ชื่อจีนเลย ไคริว <laughs> อะไรแรงมาสเตอร์ อันนาฮิเลฟเหรอ ละเทลวิน บิสาโอริโออ่ะ ผมว่าผมน่าจะโดน close combat แล้วน่าจะรอดนะครับ จากที่คิดไว้ วันมังแกมบิด มันเล่นอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ได้ Tailwind เลยครับ สละชีพเอาออกไปหนึ่งตัว ไฟพัน อ๋อเหลือ10 บาท เบอร์นิก อ่ะวิสาโอริโอ เรียบร้อย ถ้าไม่ได้โอราเวลตะกี้นะครับที่ไม่ได้กลางเจ๊งเลยนะ GG ครับ โปรไฟล์ใครสังเกตเห็นไม่มีอะไรครับอันนี้คือรูป NPC นะ <laughs> เห็นมันเป็นช่วงหนึ่งที่มันแบบ เขาฮิตถ่ายรูปกับ NPC ตัวเนี้ยก็เลยถ่ายให้เป็นโปรไฟล์วัยรุ่นร่างใหญ่ อ่ะมาต่อไป อ่ะอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะฮะ อนาคตผมยังอีกยาวไกลนะผมยังไม่มีไอเดียทีมอื่นๆเลยอะได้แต่ดูแบบเป็นทีม meta อยากจะเล่นทีมแบบคอนเทนต์นะครับคอนเทนต์ก็ดีครับแต่ว่าก็เล่นยากนะเล่น rank อะบางตัวแบบโคตรเท่เลยแต่ว่าเล่นในทีมมันมีตัวที่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย มาครับ Rest Meta โดยแท้จริงแต่มีชาวเวิร์ดด้วยเนี่ย อีกาไอยามิกระสือนี่ก็ meta มากเลยนะมัน haste แล้วลบ debuff ออก ต้องนกอะ เอานกขึ้นก่อนโอ้ไอ้นั่นก็ meta ไอเทเลเมาส์ถ้าเขาเทวิงก่อนผมก็จะโดนตีในความรู้สึกไม่เป็นไร สุดไม่เล่นตัวอื่นเลยเนี่ย ได้ใช้ไหมเนี่ย Golden Go ไม่น่ามั้งผมคิดว่าเขาอาจลงก็ได้ มันมีแฟรี่นะ อ่ะวินดี้แล้วกัน เราจะฆ่ามามีน้ำแข็ง2ตัว อ่ะมา มาวับ โอ้ฝูงนิมเฟียเหรอ <laughs> ชอบโปรไฟล์เฮ้ยผมไปเปลี่ยนบ้างดีกว่า เอาฝูงเมตามอน เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะผมไม่รู้ว่ะ มาแนวไหนเนี่ยลองดูก่อนดิ เขามาเล่นไม้ไหนอ่ะ เขาเปลี่ยนเทอร่ายิงเอาเหรอใส่นิมเฟียป่ะ เอาเวอร์ดอ ไฟ อ๋อเช็ด ยิงเทอร่าไฟปะเนี่ย และคือผมไม่ระวังด้วย ติดไปกิ้งกิ้งกิ้งไม่กิ้งไฮเปอร์ไวท์อ๋อ ใช้เสียงเพิ่ม special อีก โอ้ my god อ้าวออกท่าน้ำ ลดความแม่นยำเหรอ เอ๊ะ ออร่าเวลครับ มาแนวไหนเนี่ย อ๋อเขาเอามากันเปลี่ยนท่ากลัวจะโดนไฟฟ้าแล้วผมว่า ก็โอเค Earth Power ไปเพื่อนมันไม่มีท่าไฟก็ดีแล้ว <laughs> ดีเทค มันเป็นท่าไฟ บิซาร์ด อิง ย้ำต้องโดนนะต้องโดนนะ นี่ ไม่กิ้งอ่ะ Body Water ครับ โรตอมหลบได้ อย่าลดความแม่นยำ Earth Power ไปกิน มา จะยืนต่อไหมไฟเนี่ยมีเบอร์รี่ด้วย แล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะผมว่า บิสาคู่ไปเลยกันครับ ผมคิดว่ามันอาจจะ protect ไง อ่ะ <laughs> ว่าแล้ววิสาคู่ดีแล้ว บิสาโอริโอ โดนไหม โดน กิ้งกิ้งนั่นแหละกิ้งสวย <laughs> เข้าเกมนี้เนี่ยเหมือนได้ใช้สถานะได้คุ้มค่ามาก มีสายโอริโออีกทีนึงอิ่มอร่อย กับสเก็ตน้ำแข็ง เอาละอันนี้ก็มีสายโอริโออีกทีนึงแล้วก็ตามด้วย Earth Power อ่ะตอนแรกผมคิดว่าเขาจะ lead แบบเป็นยามิการาสึมาตัวหนึ่งคู่กับอะไรก็ได้สักตัวหนึ่งนะ โอ้ขี้ใส่ ไปแล้วครับ นิมเฟียแช่แข็งสีฟ้าด้วย แล้วก็ลดความแม่นยำเดี๋ยวลด Earth Power นี่ยุ่งเลยนะ ไม่โดนเว้ย อ่ะ Earth Power ไป เอาละต่อไปใคร2ตัว แล้วเขาไม่เปลี่ยนตัวด้วยเพราะว่าข้างหลังเขาอาจจะแพ้น้ำแข็งน่าจะเป็นซาซาโดล่า โอ้โอ ตรงนี้เหรอเนี่ย โอ้โห อ๋อเบียสกราด้าผมมีนกข้างหลัง แล้วก็ โอลาเวลผมเหลือ turn สุดท้ายดังนั้นผมต้องเปลี่ยนตัวออกเหรอผมต้องสลับเหรอ มิสาครับ สลับไปเลยดีกว่า สลับไป Power Trick น่าจะแตก เอ้ยรอดว่ะ อ้าวเรียบร้อยมีคนแตก ไม่ใช่ผมไอ้เนี่ยตายแน่แต่แมวข้างหน้าน่าจะตาย โอ้ย พี่ครับตายอะไรครับเนี่ย ตีรัวๆนะครับ6 ครั้งเคยเจอ9 ครั้ง10 ครั้ง บิซาโด แตะเหรอ มาหยุดแล้วโอราเวลก็หมดแล้วขอบคุณมากโอราเวล ส่งวินดี้มา กูไป นี้ใช้ Thunderbolt ครับเป็นที่นี่ อันนี้ XP Speed ไปแล้วครับมา ไปกันเถอะวินดี้คุง ตอนแรกเห็นแรกๆเขาแบบมีให้เล่นนี่นะสายนะ XP Speed เนี่ย แล้วก็มงเปลี่ยนเทอร่าเป็น normal จะได้แรงขึ้น XP Speed วับ หัวโตเลย เรียบร้อยครับ Mouse Power Trick ตอนโดนผมก็คิดว่า ว่าตัวเองมี Aurora Veil อยู่ด้วย โอเค GG ครับ GG เอาละครับ ก็จบแล้วครับสำหรับคลิป Battle ของผมนะครับ <laughs> จะเบื่อกันหรือเปล่าเนี่ยถ้าเกิดผมลงคลิป Battle ตัวนี้เดี๋ยวผมรออ่านอีกทีนึงแล้วกัน เพราะว่า ผมคงยังไม่เปลี่ยนทีมจนขึ้น Master ตั้งใจว่าจะเล่นทีมนี้จนขึ้น Master ไงพอขึ้น Master ปุ๊บค่อยเปลี่ยนทีมเล่น ค่อยหานู่นหานี่มาลองเล่นดูนะแต่ตอนลองเล่นก็ลองใน Showdown ได้แหละ โอเคครับก็สำหรับคลิปตรงนี้ก็ขอจบลงที่ตรงนี้นะครับสำหรับคลิป Battle นะครับใครที่ชอบก็ กดติดตามไว้ได้เลยนะฮะไม่รู้ว่าจะมีอีกเมื่อไหร่นะครับผม ชอบเล่นแบบลับๆมากเลยอะมันรู้สึกว่าเหมือนตัวเองได้ เรียนรู้ด้วยตัวเอง <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอจบลงที่ตรงนี้ครับและเราครับไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ